37
ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามากู้มันนะคะ มากับแม่น้อยกับพ่อแหล่นะคะ แม่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นศูนย์แห้งนะคะ เลขเพิ่นเขาทุกงวดนนทิยาบ่ยอมไปสัมภาษณ์เพิ่นนะคะ เลขเพิ่นบ่หลายโตมันจะมีแค่3โตหางเดียว งวด73นะคะเขา873ตรงๆนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกว่า8เลย130นะคะกับเขา903นะคะ งวดนี้เพิ่นว่า ได้มาแล้วเลข3ตัวหางเดียวสิเอาบ่เอาสิซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่นะคะ เพิ่นให้ไปแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่น้อย เจ้าถือมาจากงวดแล้ว เจ้ามาอักอยู่อักเอาแต่ว่า
มันมาถือตาหวดผ่านมา ตั้งหวด37ตลอดเลย
จังหวัด73นั่น
73มัน
ถือถ้าพุ่นมาถือมาตลอด
แม่น
เอาเจ้าคือบ่บอกลูกบอกหลาน
มันหน้าบา มันหน้าบาอัน27มันเลยมาออกให้น้อย
อ๋อน้อย หลังวันที่ผ่านมานี่ออกเมื่อวานเมื่อก่อน
งวดที่ผ่านมานี่
มันเข้าบนขึ้นลาง
อัน130
ปาด ปกติเจ้าเป็นคนเว้าคอยคือเสียงแมวงวนนี่เจ้าคือเว้าแห้งเจ้าศูนย์แต่ว่าข่อยบ่ถามเจ้า
ศูนย์ตัว มาได้เนาะ
เอาเจ้าซื้อเจ้าบ่กลับบ่ยาย
อัน70นั่นกับว่ากามมันออกข้างล่างซื้อลอตเตอรี่ไว้2ใบ อันหนึ่ง
อันเด้อพี่น้องแม่น้อยเพิ่นศูนย์นะคะ แม่น้อยเพิ่นศูนย์ว่า
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะมาออกข้างล่าง
แม่น้อยเพิ่นศูนย์ว่านนทิยาบ่ถามเพิ่นบ่สัมภาษณ์เพิ่นบ่รู้เนาะเพิ่น
เลขใต้หวยใต้ดินกับว่าเอาไหม อ๋อ เสียดาย
สรุปแล้วมาถือมาประจำ
มิแต่ลูกถือ
โอ้ลูกซื้อเป็นเขาถือเขากลับ
จะมาเขาเสือรถไฟฟ้าให้ขั้นหนึ่ง
โอ้ข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วข่อยว่าเจ้าเป็นหยังขึ้น เปลี่ยนตำแหน่งได้ขี่รถไฟฟ้า
เมื่อวานมันก็โทรมาถามอยู่ว่าย่ำขึ้น แม่ได้เลขตัวใด130แล้วมันมาออกดอกแม่อันเลข3อันเลข13มันตายแล้ว
มันเลยออก30
เออ
ออกมา
คู่ใดเอาให้ก็เลขที่มาที่ไปเจ้าถือแทบทุกงวดนี่
ไปวัด
ไปวัด
ไปหาเอาอยู่วัดนะ
ไปวัดตั้งหนาไปวัดมันสิเห็นเลย
เห็นเลยติเลข
เห็นเป็นตัวมาเลย
เอาว่าเป็นตะมัน
อัน 130นี่มันสิยุก ข้างหลังจานใหม่เลย เขานั่งสมาธิมันจะเห็นเลยขึ้นไป
แล้วงวดนี้เห็นไป
วันนี้ตี644
ไม่ มันนี่เจ้าก็เห็นแล้วมันบ่ เจ้านั่งสมาธิเห็นเลย แม่น้อยเราไปวัดซุมื้อเด้อพี่น้องแล้วเราก็ทำมาทำโมมื้อนี้ จำเป็น มากู้มั่นซอยนนทิยา
มันออกอยู่ มันออกข้างบนเนาะ6อย่างเด็ดผ่านมากอัน เก็ดมึง
ข้างบนที่มันออกงวดนั้นมัน
มันออก60สิ
06 ไอ้ 906
แต่ว่ามาจะคว้างได้177แล้วนะ เลยบ่เบิ่งต่อ มันสิมีเลข6อยู่อันข้างปูสีพุทโธไหม ก็เลยว่าได้แล้ว
งวดนี้644
วันนี้644
เตรียมเข้าว่า
แล้วใกล้มือมามันเปลี่ยนบ่
บ่
คือมันเทียเดียวแล้วเลย
เอาเลย
แม่
คันฮอดมือมากเจ้ากับมาข่อยกับมาอันบ่
ลืมจอย
เออฮอดบ่ได้ เอาเลขเขาไปเลยเลขจับคองฮอดบ่ได้
ที่
มันจะเป็นลักษณะเนี่ย
เป็นลักษณะนี้แลนน้ำเลขปืนเลขเจ้าของลืม
คันซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เยอะเกิน
อั
73 น่ะ
นงวดว่าหัน130ก็ได้ต้องงวดจังซี่บ่แม่น้อย
มันน่าบาอันงวดอัน งวดปากกันไปไหม
บ่แม่น จับประเด็นนะ งวดที่ผ่านมา130ก็ได้ต้องงวดจังซี่บ่
เออได้จังซี่ล่ะ
ตองหวดตองหวดนั่น
ต่อหวดได้มันมาบางงวดเดียว
ต้องงวดต้องงวด
ต่อหวดสามงวดเลย
แต่ว่าอยู่นี่เลขรุดงวดเดียวเนาะนั่นก็เขา
แม่น
โยบถึง ทุกงานนะ
เอาลูกไผ่เจ้าถือดูๆก็เอาเลขน้ำยาหน่อยนี่บ่
ตลอดเลย เอาเดี๋ยว
ว่าเจ้าคือบ่บอกข่อยแน่เจ้าคือให้ข่อยแล่นหาข้าวไก่แท้
ไม่ให้บาดจันนะว่านี่มันมาจากเจ้าจริงจ้าไม่ใช่บ้านก็ถาม
เฝ้าได้พี่น้องเด้ อแม่น้อยนี่เป็นน้องสาวแม่นนทิยาคักๆบ่บอกลูกบอกหลานว่ามีเลขโอ้ยเนาะพ่อใหญ่แหล่มีเต้าหัว ลูกไผ่เพิ่นถือเก็ดงวดซ้อนก็เอาน้ำยานี่บอกเนี่ยแหละ
บ้านผู้โดน
โอ้ยขอละเงิดหมู่เจ้าเนาะจักอักเฮ็ดหยังคือบ่บอก FC เครียดเว้าแห้งๆนี่เครียดว่าหลานบ่ถามแต่
<laughs>
อืม
โยบกับจันอันอาเก่าเนาะ
รถมันจับขึ้นอย่าง
บ่
แต่นั้นนำมาหอดบ้านเนาะ
แม่พากันนำมาเอาเลขน้ำโยม
งามมันเลทตัวใดอบงานเลทตัวใดอบที่ว่าแบบนั้นงวดได้หรืองวดนั้นได้จานอัน
บ่
เพิ่นนำมาหอดวัดเนาะ
ทำ
อันเพิ่นมาเปลี่ยนจังเปลี่ยนวัดตะกี้เฮาไปวัดบันคุโดนบ่
อ่า
สะพัดลานอันนั้น
จ้า
บัดนี้เลยออกมาเอาบุญอัน สงกรานต์นั่นไหมเลยออกมาเฮ็ดดอกไม้เฮ็ดหยังซอยจานใหม่
จ้า
เลยบอกเพิ่นว่า177เด้อมันเลยออก17นั่นน่ะข้างหน้านั่น
ออกข้างหน้าคนซื้อเป็นก็ซื้อ771อ่ะเนาะ
ละโตซื้อบ่เป็นบัดนี้
ต้องซื้อหน้าซื้อหลังเนาะ
แต่ว่าโยบมันสื่อเป็นนี่
บัดนี้ 64 644นี่ก็ต้องซื้อ64กับ44เป็นบ่
เด็กหน่อยพอซื้อเป็นดิ
ต้องตัดเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วแต่ผู้สิซื้อแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
ต้องตัดให้มันเป็น
บอกแล้ว
บอกแล้วคุณว่าแล้วแต่ดวงไผดวงมันมันก็ซื้อได้แค่6
ว่าหลายครูเด้อเหล็กไม่เท่านี้เนาะ
บ่หลายแล้วคู่เดียว
มันบอกคือมาในทางอื่นใช่ไหมทางอื่นสามคู่สี่คู่เอ้
แม่นเลข3ตัวคู่เดียวเราตัดหน้าตัดหลังพี่น้อง
ย
644เนี่ยก็ต้อง 44กับ64
มันซื้อง่าย
เข้าไปในบ้านผู้โดนก็จะนำหาพระวันนั้น
เอ
<laughs>
อ
เขาจะว่าจะฟังเมีย
ซ้ำอีกมีไหม
บ้า
ให้เรียกออกก่อน
แม่เนี่ยแหละว่าซ้ำอุงอิงสอง
ให้เรียกออกก่อนเด้อมาหยิบดอกไม้ซอยกันมันว่า
เจ้าบ่ปกติเจ้าบ่เคยเว้าแห้งเจ้าเว้าแห้งย้อนเจ้าศูนย์ว่าข่อยบ่ถาม
มันถางสิเขาจะไปหยิบดอกไม้ ไม่หยิบดอกไม้ อันย่ำมันผักมันสินไง
หยิบดอกไม้ไหว้ผู้ นั่งสมาธิเห็นเลยติแม่น้อย
เขาอย่างกับใบนี้ มันเป็นโตไงเด้
บ่
แต่ว่ายี่ดอนตะปูนี่ว่าเขาจักเถียเด้
ตัว ยามนั่งนี่สิไปนั่งอยู่ในวัดเฮานี่บ่ค่ะ
มันในวัดน่ะแต่อยู่ในวัดคิวกว่า ยี่ดอน
ได้ยามใดนี่ต้องงวดทีเดียวจบ บ่ได้ลำลีลำไรแม่นบ่ค่ะ
บ่
โอ้แห้งมันบ่เขาโทรศัพท์
อัน 73มันน่ะ
เข้าตัว
จานอันมา ได้เจ้าไปต้องเมียเด้อมันคนหมอเด้อหมอต้มเทียน
จ้า
เพิ่นก็ได้สายสิญจน์มาอ่อมมา3คนกับฤาษี
ร่ม
จ้า
บ้านหนูโม่น้องต้นถึงใหญ่นี่หรอ
โอ้ยก็อยากให้มึงเน่ว่าอันมาอาบน้ำมนต์ดูๆก็เอาน้ำแม่ใหญ่นี่ติ
เออ
น้ำแม่น้อยนี่บ่
ปานนี้มันสิออกอยู่ข้างหม้อน้ำมันเลยน้ำต้มเทียนนะ
จ้า73
เออมันสิเป็น8 7 3
เขาเจ้าจังไป เขาเจ้าจังไปล่ำเอากัน
มันก็สามโตพุ่นตัวนั่นน่ะ ถ้าบ่เพิ่นว่าบันไดหุ่นหลายๆแสนก็ย้อนเจ้านี่บ่เจ้าเป็นผู้ปล่อย
บัดนี้ อันฤาษีอันฤาษีอันนายนี่เขาเลยว่า เจ้ามาเบิ่งต่อยข่อยนี่ อันเลขอยู่ข้างหมอมันเป็นโตหยังโต8หรือโต2ข้างหน้า7 3 1แล้วว่าอยู่ท้ายมันนี่เป็น3เป็น3อยู่
ฟังเด้อพี่น้อง
7 อัน 3
แม่น้อยเพิ่นแม่น้อยเพิ่นอดบ่ได้หลุดปากเว้าเลยว่า เจ้าแม่อยู่นี่ล่ะ คนถือเลขประจำบ้านนะโมนะซ่อนก็มาเอาน้ำเหล้านี่ล่ะ
เพิ่นเลยว่าข่อยบ่เห็น
ตำบลกูโดนก็เอาน้ำเหล้านี่ล่ะตะกี้เราบ่เคย
ข่อยเห็น
มันว่า
เว้า
ตั้งแต่
เจ้าช่วงเขาเจ้ามากเขาเจ้าเอา
มาเอาแต่นี่ติ
ข้าถามมาละมีแล้วว่า
เลขมันใหญ่หน่อยแล้วก็เจ้าไปซื้อเขียนก็เจ้าถือ
เบอร์ไม่ไงอันมาโม่น้องสั้นก็ไอ้นี่เลย
บ่
เอาไว้น้ำเพิ่นนี้แต่ว่าลูกเพิ่นซื้อเพิ่นว่าลูกเพิ่นซื้อตะเล็กให้น้อยน้ำจันไหม
อ้าว บ่เว้าหมองมันออกไปแล้วเว้างวดนี้
มันจะบอกแล้วไม่บอกอีก
สรุปแล้วงวดนี้644
6 4
ซื้อบนซื้อล่าง ตัดพร้อมแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยว
เรียกแต่
แล้วแต่พิจารณาเอานะคะเพิ่นว่าแล้วแต่ซื้อจังใดก็แล้วแต่บอกแล้วเพิ่นว่า
หลวงให้หลวง บอกแล้ว 644มันซื้อง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเลขเบิ่นเนาะ
644ซื้อง่าย เลขเบิ้ล ถ้าซื้อ3ตัวก็3กลับ2ตัวก็ตัดหน้าตัดหลัง44กับ6446จบ ข่าวน้องแม่น้อยบอกคักแล้วบอกทีเดียว
ขึ้น เลขมันไม่ได้แต่
ต้องงวดตลอดบ่
แต่ที่แหลกนี่สิล่ะ
ขอบคุณแม่น้อยหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปัน FC นะคะงวดนี้กับแนวทางของแม่น้อยนะคะ นนทิยามาให้บ่มีกระดาษเขียน
กินที่ดินตัว
เดี๋ยวจะเขียนให้ นะคะ สรุปคลิปนี้นะคะ เลขแม่น้อยงวดวันที่1มิถุนายน2566นะคะ644หางเดียวนะคะนนทิยาตัดให้กันพลาดกันลืมนะคะ6446กับ44เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะกันพลาดกับบนล่างเป็น
นั่งใส่ดินี่ถึง
แนวทางนะคะนนทิยาเพิ่นว่าเพิ่นศูนย์แห้งนะคะแม่น้อยเพิ่นศูนย์แห้งเพิ่นว่าบ่ถามเพิ่นจักเทียนะคะไปหาตะคลิปทางอื่นนะคะเลขเพิ่นเขาเป็นประจำนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็30นะคะ130มันออก903นะคะงวดนี้ก็เป็น644ตัดให้แล้วนะคะตัดข้างหน้าเป็น6446ตัดข้างหลังเป็น44นะคะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นมันบ่หลายโตมีหางเดียวแล้วมันก็ต้องงวดนะคะพิจารณาเด้อพี่น้องนะคะนนทิยาก็ขอจบแนวทางของแม่น้อยให้ต้องงวด
มันซื้อไง
ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ
คันแม่นมันออกที่คนหย่ำปันหยังนะดิ
ยามยังยามมาถามเจ้า
เป็น
แม่น
เป็นอิงอิงเนาะ
ตามว่าอันนี้ก็ อันนี้บ่ซุ่มอันซุ่มนักข่าวนี่ไหมซุ่มสิซื้อน้ำมึงไหม
มันกูโดนถาม
เขาเจ้าสิ อันนี้มาเลยอันมันออกอีก
เพิ่นเป็นน้องสาวแม่เพิ่นเว้าบ้านๆเด้อพี่น้องกูมึงบ่เป็นหยัง สบายมาก